ต่อไปนี้เป็นวิดีโอคำเทศนาของแต่ละอาทิตย์ ณ คริสตจักรร่มเย็นค่ะ คำเทศนานี้เป็นประโยชน์อย่างมากเพื่อเสริมจิตวิญญาณของเรา เชิญพี่น้องรับชมคำเทศนาต่อไปนี้ได้เลยค่ะ
เอาละครับให้เรามาถึงพระวจนะของพระเจ้าที่สำคัญในหัวข้อในวันนี้ ข้าพเจ้าทำได้ บอกคนข้างๆหน่อยนะครับ ข้าพเจ้าทำได้ อยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสาม อาจารย์เปาโลได้กล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ โดยพระคริสต์ผู้เสริมกำลังคริสตจักรของเราได้ตั้งเป้าขับเคลื่อนคริสตจักรในปีนี้ในทิศทางนี้ ก็คือว่าโดยกำลังของพระคริสต์ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ และขอให้เราทั้งหลายได้มีจิตสำนึกอันนี้ว่าโดยพระคริสต์ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งแต่อย่างไรก็แล้วแต่ข้าพเจ้าอยากจะให้พี่น้องหลายได้เข้าใจความหมายในสิ่งที่อาจารย์เปาโลที่บอกว่าข้าพเจ้าทำทุกสิ่งไม่ได้หมายความว่าอะไรที่ข้าพเจ้าที่จะทำเพื่อตนเองจะสำเร็จทุกสิ่ง ความหมายของอาจารย์เปาโลไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเนื่องจากชีวิตของอาจารย์เปาโลนั้นได้ถวายตัวแก่พระเจ้าอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าได้ถูกตรึงเอาไว้กับพระคริสต์ไม่ใช่ข้าพเจ้ามีชีวิตแต่พระคริสต์ต่างหากมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าฉะนั้นความหมายที่อาจารย์เปาโลพูดถึงว่าข้าพเจ้าทำทุกสิ่งไม่ได้หมายความว่าทำทุกสิ่งที่เนื้อหนังปรารถนาตัวเองปรารถนาไม่ใช่แต่อาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าบัญชาทุกสิ่งที่พระเจ้าบอกทุกสิ่งที่พระเจ้าสอนดังนั้นเมื่อพระเจ้าบอกเมื่อพระเจ้าสั่งข้าพเจ้าสามารถทำได้ทุกสิ่ง แม้ว่าสิ่งนั้นมันอาจจะยาก ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะต้องใช้เวลา แต่อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าสามารถทำทุกสิ่งเมื่อพระเจ้าบอกเมื่อพระเจ้าสั่งเมื่อพระเจ้าสอนเมื่อพระเจ้ากำชับข้าพเจ้า ทำได้ อาเมนไหมครับ แต่เมื่อเราทั้งหลายอ่านพระวจนะของพระเจ้า เราจะพบบางตอนที่บอกว่ามันยากเหลือเกินแต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่าไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าสั่งให้เราทำแล้วเราทำไม่ได้ จริงอยู่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะ ดูเหมือนเหนือกำลังพระเจ้าสั่งให้อยู่เหนือกำลังของเราเพื่อว่าเราทั้งหลายจะได้พึ่งกำลังของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้คาดหวังที่ จะให้เราใช้กำลังของเราปัญญาของเราความสามารถของเราที่จะทำในสิ่งที่พระองค์บอกให้เราทำ เราคงจะจำได้พระเยซูคริสต์ทดลอง ลูกศิษย์ของพระองค์ เมื่อคน มาฟังคำเทศนา เป็นหมื่นคน ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายและก็เด็ก หลังจากที่พระองค์เทศนาเสร็จพระองค์บอกกับสาวกว่าอย่างไรครับใครจำได้ บอกสาวกว่าไง จงทำไม เลี้ยง คนเหล่านี้ เมื่อสาวกมองดูคนเป็นหมื่น และมองดูทรัพย์ที่ตัวเองมี มองดูว่ามีร้านค้าที่ไหนที่อยู่แถวนี้ที่ขายอาหาร และมองดูสิ่งต่างๆนั้น สาวกมาหาพระเยซูบอกว่าไง เป็นไปไม่ได้ แต่จำเอาไว้นะครับว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้สั่งให้ เรา ทำในสิ่งที่เรา ทำไม่ได้ พระองค์รู้ไหมว่าเขาทำไม่ได้ รู้ไหมครับ พระองค์รู้ว่าเขาทำไม่ได้แต่ว่าพระองค์ต้องการให้เขาได้เรียนรู้ว่าโดยพระเยซูคริสต์เขาทำได้ และพระเยซูคริสต์ บอกสาวกบอกว่าเอา ลองไปค้นดูซิว่าทั้งหมดที่ยืนอยู่เนี่ย มี อะไรบ้าง สาวกก็กลับมา ตอบเลยทีเดียวบอกว่ามีขนมปัง ห้าก้อนกับปลา พระเยซูคริสต์บอกเท่านั้นก็พอ เท่านั้นก็พอพอที่จะเลี้ยงคนเป็นหมื่นคนได้ พวกลูกศิษย์ก็คงจะอัศจรรย์ใจว่ามันเป็นไปได้อย่างไร พระเยซูคริสต์บอกว่าเอาขนมปังมา เมื่อขนมปังนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระเยซูคริสต์ พระองค์อวยพร และหักขนมปังนั้น และก็แจกจ่าย ขอบคุณพระเจ้า เหลือขนมปัง เท่าไหร่ครับ สิบสองกระบุงเต็ม พวกสาวกก็คงทึ่งอัศจรรย์ว่ามันเป็นไปได้อย่างไร พระองค์กำลังจะสอนเขาบอกว่า พระองค์ไม่เคยสั่งให้ใครทำในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ในความเป็นไปไม่ได้ของเขาเพื่อเขาจะได้เรียนรู้ถึงความเป็นไปได้ของพระเจ้า เมื่อถึงจุดจบความจำกัดของเราความไม่จำกัดของพระเจ้าก็จะเปิดเผยออกมา เหมือนกับชนชาติอิสราเอลเมื่อเขามายืนอยู่ต่อหน้าทะเลแดง กองทัพ ของฟาโรห์ก็กำลัง ประชันชิด เขาเดินไปข้างหน้าก็ไม่ได้ เดินไปทางซ้ายก็ไม่ได้เดินไปทางขวาก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ ว่ายน้ำไปก็ไม่ได้ ชนชาติอิสราเอลเขาคิดว่าเขาจะต้องตาย อยู่ในถิ่นทุรกันดาร แต่เสร็จแล้วพระเจ้า บอกกับโมเสสบอกว่า มีอะไรที่อยู่ในมือของเจ้าและโมเสสก็มองดูว่ามีอะไร พระองค์เจ้าข้า อันนี้ไม้เท้าเก่าๆที่ใช้สำหรับเลี้ยงแกะ ใช้ไม้เท้าเล็กๆพระองค์จะทำอะไรก็ไม้เท้าอันนี้ไม้เท้าเก่าๆเนี่ย พระองค์บอกว่าจงทำไม ตีลงไปที่น้ำ และน้ำทำไม แยกออก โอ้โมเสสอัศจรรย์ใจว่าไม่นึกเลยว่าพระเจ้ามีทางใหม่ที่เราไม่เคยคิดว่าจะเกิดทางใหม่ขึ้นมาได้ พระเจ้าไม่เคยให้เราทั้งหลาย ทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ พระเจ้า ทำได้ อาจารย์เปาโล ได้บอกกับเราว่า ข้าพเจ้า สามารถทำไมครับ ทำทุกสิ่ง ได้โดยพระคริสต์เป็นผู้เสริมกำลังดังนั้นในความหมายอันนี้ ว่าเราทำทุกสิ่งได้หมายความว่าเราทำ ในสิ่งที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำ ทำในสิ่งที่พระเจ้า ได้ตรัสกับจิตใจของเรา เมื่อเราเชื่อฟัง ทุกสิ่ง ก็เป็น ไปได้ บอกพี่น้องข้างๆทุกสิ่งเป็นไปได้ ในคำที่อาจารย์เปาโลพูดถึงว่า ข้าพเจ้าสามารถ อธิบายอะไรกับเราบ้าง อันนี้จะเป็นบทเรียนที่จะสอนเราทั้งหลายว่าผู้ที่จะประสบความสำเร็จ ในหน้าที่ในการงานในธุรกิจในศาสนกิจสิ่งแรกที่เขาจะต้องมีก็คือว่าทัศนคติ ที่ดีหรือว่าท่าทีที่ถูกต้องที่อยู่ภายในตัวของเขา เราจะต้องเริ่มต้นจากทัศนคติหรือท่าทีภายในของเรา เราจะต้องเริ่มด้วยใจฮึกเหิมที่จะบอกว่าข้าพเจ้าเผชิญได้ข้าพเจ้าสู้ได้ข้าพเจ้าเคลื่อนภูเขาได้ข้าพเจ้าสามารถข้ามกำแพงได้ ข้างใน จะต้องได้รับการปลุกเรา I can do Amen ข้าพเจ้า ทำได้นั่นคือท่าทีที่อยู่ข้างใน ถ้าเราไม่ได้มีท่าทีแบบนี้เราไม่ได้มีทัศนคติเกี่ยวกับตัวของเราว่าเราสู้ได้เราจะแพ้ตั้งแต่เรายังไม่ได้เริ่มต้นสู้ ดังนั้นหลายคนคิดเคยถามตัวเองว่าทำไมชีวิตล้มเหลวทำไมไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าท่าทีของเขาเกี่ยวกับตัวของเขานั้นมันไม่ถูกตั้งแต่แรก เขามองดูตัวของเขาเองไม่มีค่ากูเกิดมาทำไมเนี่ย ทำไมโลกนี้มันโหดร้ายอย่างนี้ ทำไม ทำไมทำไมเขาจะมองดูว่า ทุกอย่างนั้นเป็นศัตรูสำหรับชีวิตของเขาทั้งหมด และเขามองดูตัวของเขานั้นเป็น victim หรือว่าเป็นนะเป็นเหยื่อ แทนที่จะมองตัวเองเป็น victor ผู้ชัยชนะแต่มองดูเป็น เป็นเหยื่อ เราเป็นเหยื่อของความโหดร้าย ดังนั้นเขามีความ รู้สึกว่าตัวของเขาลีบเมื่อเขาเผชิญปัญหาเมื่อเขาเผชิญวิกฤตเขาเผชิญสิ่งที่เขาตัวของเขาลีบและคอตกและทำให้เราคิดถึงเรื่องชนชาติอิสราเอล เวลาที่โกไลแอท ที่เป็นยักษ์ใหญ่ที่ยืนท้า กองทัพชนชาติอิสราเอลบอกว่าให้มาสู้กับเราถ้าใครชนะฉัน ฉันจะ ยอม ทุกสิ่ง ในพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อซาอูลและ ชนชาติอิสราเอลมองดูยักษ์ และได้ยินเสียงคำราม แต่ละคนวิ่งหนี หลบซ่อน ไม่มีใครอยากสู้เพราะว่ามองดู ยักษ์ ฟังเสียง ขู่คำรามเสียงดังจนกระทั่งใจสั่น แต่ว่าดาวิด ในพระคัมภีร์บอกว่า เขาวิ่งเข้าหาวิ่งเข้าใส่เพราะสำหรับเขา เขานี่แหละเป็นยักษ์ แต่โกไลแอทนี่แหละเป็นเหมือนสุนัข นั่นหมายความว่าท่าทีของเขาทัศนคติของเขาที่อยู่ในตัวของเขาเขาไม่ได้มองดูว่าตัวของเขาเล็ก แต่ที่จริงแล้วกษัตริย์ซาอูล เวลาที่ดาวิดนั้นนะครับตัดสินใจที่จะออกไปสู้ซาอูล ใส่เสื้อเกราะให้ซาอูลเอาดาบให้ดาวิดบอกว่า no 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 ผมใส่แล้วมันรุ่มร่าม ผมใช้อะไรครับ สลิง กับก้อน กับก้อนหินเล็กๆผมใช้สิ่งที่ผมมีผมใช้ในสิ่งที่ผมถนัดไม่จำเป็นที่ต้องเป็นอาวุธทันสมัย และดาวิดสามารถที่จะ ฆ่า ยักษ์ได้ เพราะว่าจากว่าดาวิดมีทัศนคติในตัวของเขาว่าเขาสู้ได้ เขาสู้ได้ข้าพเจ้าทำได้ดังนั้นในวันนี้จึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายว่าในปีที่เราจะขับเคลื่อนชีวิต มันจะขับเคลื่อนไม่ได้จนกว่าเราจะพูดกับตัวเองว่าฉันทำได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายเราอย่างมากไม่ว่าอุปสรรคที่อยู่ข้างหน้าจะใหญ่ขนาดไหนมันจะเป็นยักษ์ เป็นมารหรือเป็นอะไรเป็นวิกฤตอะไรก็แล้วแต่เราสามารถยืนประจันหน้าบอกว่าฉันสู้ได้ ผมไม่รู้ว่าพี่น้องมีปัญหาอะไรบ้างทางเศรษฐกิจทางการเงินหรือว่าทางการงานแต่ผมอยากจะแนะนำในวันนี้ว่าถ้าอยากจะประสบความสำเร็จต้องยืนขึ้นและพูดกับตัวเองว่าฉันทำได้ พูดหน่อยสิครับพูดกับตัวเองหน่อยวันนี้ โอ้ยพูดอย่างนี้ไม่ชนะหรอกครับ พูดอย่างนี้แพ้แน่ๆเลยเอาเอาใหม่นะหนึ่งสองสาม อ๋อไม่ไม่ชัดนะไม่ได้ยินชัดเจนเอาใหม่หนึ่งสองสาม อีกครั้งหนึ่ง บอกกับเพื่อนกันครับเธอทำได้ เธอทำได้ เธอทำได้ ฉันทำได้ เราต้องมีทัศนคติอันนี้ก่อนเราต้องต้องชัดเจนว่า I can do ฉันทำได้ และสิ่งอื่นๆมันจะตามมาแต่ถ้าเราบอกสู้ไม่ไหวมันยาก ใครๆเขาก็ทำไม่ได้ทั้งนั้นมีหลายคนทำมาก็ล้มเหลวตีลังกาหกกระเมนตีลังกามาแล้วและฉันแย่กว่าเขาอีกฉันจะสู้ได้ยังไง คุณแพ้ตั้งแต่คุณยังไม่ได้ ยังไม่ได้เริ่มต้น นั่น เมื่ออาจารย์เปาโลพูดถึงว่าข้าพเจ้าทำได้หมายความว่าอาจารย์เปาโลมีทัศนคติเกี่ยวกับตัวของตัวเอง ในทางบวก อย่างมีทัศนคติกับตัวเองในทางลบ มีหลายคนนะครับมองดูชีวิตของตัวเองในทางลบ โอ้ฉันเนี่ยบอกมีไกลนั่น ดูสิคนอื่นเขาเก่งๆฉันมันแย่ฉันเกิดมาจน โอ้ถ้าฉันได้เกิดมาเป็นคนรวยป่านนี้ฉันคงจะมีถ้าฉันเกิดมาได้เรียนหนังสือมากๆถ้าฉันถ้าฉันถ้าฉันแล้วก็เขาจะมีคำว่า if คนที่มีคำว่าถ้า ล้มเหลวทุกคน เพราะว่าเขาจะเป็นคนคอยให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นเราจะต้องทำให้มันเกิดขึ้น ไม่ใช่คอยให้มันเกิดขึ้น make things happen ฮาเลลูยา อาจารย์เปาโล มีทัศนคติเกี่ยวกับตนเองว่าข้าพเจ้า ทำได้ ข้าพเจ้าเคลื่อนภูเขาได้ อาเมนไหมครับ ไม่ว่าภูเขากำลังอยู่ตรงหน้าของเรามันใหญ่ขนาดไหน เราเคลื่อนได้มีครั้งหนึ่งมันไปเทศนาเรื่องเคลื่อนภูเขามี มีคนเขาถามอาจารย์ พยายามจะเคลื่อนแล้วมันไม่เคลื่อนทำไงดี ผมบอกว่าถ้ามันไม่เคลื่อนคุณก็เคลื่อนสิ คุณก็เดินข้ามภูเขาไปเลย อาเมนไหมครับ ถ้าสั่งให้มันเคลื่อนไม่เคลื่อนคุณก็เคลื่อน เราสามารถข้ามภูเขาเหล่านั้นไปได้และวันละเวลาผ่านไปเราจะมองย้อนกลับโอ้โหภูเขามหึมาอยู่ข้างหลังเราเพราะว่าเดินเราเดินข้ามมันไปแล้ว ดังนั้นทัศนคติ หรือท่าทีสำหรับตัวเองเป็นกุญแจดอกสำคัญ ดังนั้นจงเป็นคนกล้าที่จะเดินเข้าหาปัญหา จะมีหลายคนที่มาอาขอให้ผมอธิษฐานอาจารย์อธิษฐานขอให้พ้นปัญหาบอกว่าผมไม่อธิษฐานให้คุณแบบนี้ เพราะว่าการอธิษฐานขอให้พ้นปัญหานี่เป็นลูกขี้แพ้ แต่ผมจะอธิษฐาน ขอให้คุณ ผ่านปัญหาอย่างมีชัย เราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าอยากจะให้เราทั้งหลายมีความภาคภูมิใจในชีวิตและพระเจ้าจะให้เรามีกำลังให้เรามีสติปัญญาให้เรามีความสามารถให้เรามีความรอบรู้ให้เราสามารถพิชิตปัญหาต่างๆและผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้ และเราจะหัวเราะ <laughs> ปัญหาฉันชนะแค่แล้ว และเมื่ออาจารย์เปาโลกล่าวถ้อยคำ ว่าข้าพเจ้าทำได้ ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้ ถ้าที่จริงแล้ว คำว่า ข้าพเจ้าทำได้ เผชิญทุกสิ่งได้พระคัมภีร์นะครับมีมีสองฉบับที่แปลแตกต่างกัน บางฉบับแปลว่าอะไรครับ ทำทุกสิ่งได้ บางฉบับแปลว่า เผชิญทุกสิ่งได้ และผมอยากจะรวมเอาอะไรครับ สองคำนี้เอามาด้วยกัน นั่นหมายความว่า อาจารย์เปาโลกำลังบอกเราว่า โดยพระเยซูคริสต์โดยกำลังของพระเยซูคริสต์เราสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ไม่ว่าปัญหานั้นมันจะใหญ่ขนาดไหน ไม่ว่าคลื่นที่มากระทบเรานั้นมันจะโตเท่าใด ข้าพเจ้า เผชิญได้ ข้าพเจ้ายืนหยัดอยู่ได้ ข้าพเจ้าจะไม่ล้มลง ข้าพเจ้าจะไม่ถูกปัญหาพัดข้าพเจ้ากระจัดกระจายกระเจิดกระเจิงข้าพเจ้าสามารถเผชิญได้ และอีกคำหนึ่งที่เอามาผนวกก็คือว่าข้าพเจ้าทำไม ทำได้คือว่า ข้าพเจ้าสามารถไม่ใช่เพียงแต่ว่า รับปัญหาแต่ว่าข้าพเจ้าสามารถพิชิตปัญหาได้ ข้าพเจ้าสามารถที่จะพิชิตปัญหาต่างๆได้ แต่นั่นไม่ใช่ด้วยกำลังของเขาด้วยปัญญาของเขาด้วยความสามารถของเขาแต่ว่าด้วย กำลังที่มาจากพระเยซูคริสต์พระเจ้าอยากจะเห็นเราเนี่ย ทำการใหญ่ พระเจ้าอยากจะเห็นเรานี้ประสบความสำเร็จใหญ่ๆดังนั้นพระเจ้าจึงเอาปัญหาใหญ่ๆมาอยู่ตรงหน้าของเราถ้าเราไม่ได้เผชิญกับปัญหาใหญ่เราจะไม่สามารถตีเมืองใหญ่ได้ เมืองใหญ่ที่ไหนก็แล้วแต่ก็จะมีทหารที่เข้มแข็งคอยปกปกครองอยู่เสมอ จากนั้นพระพรใหญ่ๆความสำเร็จใหญ่ๆจะมีทหารจะมีอุปสรรคที่อยู่ล้อมรอบที่จะขัดขวางเราแต่อยากจะบอกกับพี่น้องทั้งหลายในวันนี้ว่า ถ้าเราอยากจะได้เมืองใหญ่ ถ้าเราอยากจะได้พระพรใหญ่ ถ้าเราอยากจะเห็นสิ่งใหญ่เราจะต้องไม่กลัวความยาก เมื่อพระเจ้าพาเราไปที่ที่ยากหมายถึงว่าพระเจ้ากำลังต้องการให้เราทั้งหลายเห็นสิ่งใหญ่ เมื่อพระเจ้าพาเราทั้งหลายไปถึงที่เป็นไปไม่ได้นั่นหมายความว่าพระเจ้ากำลังพาเราไปเพื่อเราจะมีประสบการณ์ การอัศจรรย์ของพระเจ้า พระเจ้าของเราอัศจรรย์ไหม พระเจ้าเราอัศจรรย์ไหมครับ ถ้าพระเจ้าของเราอัศจรรย์นั่นหมายความว่า เราจะต้องยืนและเผชิญหน้ากับสิ่งที่ดูเหมือนว่า เป็นไปไม่ได้ ในสายตาของคนทั่วไป เรา จะต้อง เรียนรู้ ท่าที ที่ถูกต้อง ท่าทีทางบวก ท่าทีที่กล้าหาญ ท่าทีที่กล้าที่จะเผชิญ และเราต้องทำเหมือนเปาโลที่จะกล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อ ที่อาจารย์เปาโลบอกข้าพเจ้าทำได้ข้าพเจ้าเผชิญได้นั่นเป็นถ้อยคำแห่งความเชื่อ อาจารย์เปาโลไม่ใช่เพียงแต่มีความเชื่อในใจ แต่อาจารย์เปาโลทำไมครับพูดด้วย ปาก หลายครั้งเนี่ยเราคิดว่าความเชื่อคือ ความรู้สึกดีๆในใจ ไม่ใช่นะครับ เมื่อเราทั้งหลายมีความเชื่อข้างในเราต้องกล้าที่จะพูดสิ่งนั้น เหมือนกับอับราฮัม เมื่อพระเจ้าบอกกับอับราฮัมว่าเขาจะมีลูก แต่ในเวลานั้นเขาแก่แล้ว ใครๆก็รู้อับราฮัมแก่แล้วอายุเก้าสิบกว่าแล้ว ไม่มีทางที่จะมีลูกได้แต่พระเจ้าบอกว่าอับราฮัมเราสัญญาเจ้าจะมีลูกได้ เลยพระเจ้าบอกว่าต่อไปนี้ฉันจะเปลี่ยนชื่อของเธอ จาก อับรามมาเป็น อับราฮัมแปลว่าอะไร บิดาของชน หลายประเทศ และภรรยา ชื่อของเขาจะเปลี่ยนความหมายเขาจะได้เป็นมารดาของ ชนหลายประเทศ ยังไม่มีลูก โอกาสที่จะมีลูกในสายตาของนักวิทยาศาสตร์สายตาของชาวบ้านมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าพระเจ้าสอนอับราฮัม ไม่ใช่เพียงแต่เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าแต่ต้องกล้าที่จะพูด แต่นั้นทุกๆวัน อับราฮัมจะเรียกภรรยาเขาว่าไง มารดาของชนหลายประเทศ ทุกทุกวันภรรยาจะเรียกอับราฮัมว่าเป็นไง บิดา ของชนหลายประเทศ ผมว่าคน ลูกน้องนะบอกว่าสองคนนี้นะกว่า น่ากลัว ผิดปกติแล้วแก่แล้วอยากจะมีลูกนะมันไม่มีทางที่จะมีลูกแต่ว่าทุกวันบิดาของชนหลายประเทศทุกวันมารดาของชนหลายประเทศทุกวันจะพูดอย่างนั้นแหละพูดอย่างนั้น เพราะว่าพระเจ้าต้องการให้เขาไม่ใช่เพียงแต่เชื่อด้วยใจแต่ว่าต้องพูดด้วย ด้วยปากของเขา บางคนนี่มีปาก เป็นเครื่องมือของมาร พูดร้ายๆทางนั้น อะไรที่คุณพูดสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นพระเจ้าสร้างโลกด้วยอะไร คำตรัส คุณสร้างชีวิตของคุณด้วยคำพูดของคุณเอง สุภาษิตบทที่หกข้อที่สองบอกว่า เจ้าจึงติดบ่วงเพราะคำจากปากของเจ้าและเจ้าติดกับเพราะอะไร คำพูดจาก ปากของเจ้าเราติดกับติดบ่วงเพราะคำพูดของเราเอง ดังนั้นในพระคัมภีร์พระเยซูคริสต์จึงบอกว่าอย่าพูดว่าไอ้โง่ไอ้บ้า เพราะว่าถ้าเราพูดอย่างนั้น มันก็จะเป็นอะไร คนไทยเนี่ยเขาบอกว่าเวลาชมลูกว่าโอ้ลูกนี่น่าเกลียด เขากลัวผีมาลัก ถ้าพูดว่าน่ารัก เราต้องเรียนรู้จักที่จะพูดในสิ่งที่น่ารักไม่ใช่สิ่งที่น่าเกลียด สุภาษิตบทที่สิบสองข้อสิบสี่บอกว่าจากผลแห่งปากของตนคนก็อิ่มใจในความดีและผลมือของเขาก็จะกลับมาหาเขาจากผลแห่งปากของตนคนก็อิ่มใจในความดี สุภาษิตบทที่สิบแปดข้อยี่สิบบอกว่าท้องจะอิ่มก็ผล แห่งริมฝีปากของเขาเขาจะหนำใจเพราะผลอันเกิดจากริมฝีปาก โดยเหตุนี้อาจารย์เปาโลแทนจะพูดถึงแทนที่จะพูดถึงความอ่อนแอแทนที่จะพูดถึงเรื่องติดคุก แทนที่จะพูดถึงเรื่องปัญหาต่างๆของเขาแต่อาจารย์เปาโลกลับพูดว่าข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้ ในวันนี้ อยากจะ บอกเคล็ดลับนี้อีกข้อหนึ่งนอกจากเรามีท่าที ที่เป็นบวกเกี่ยวกับตัวของเรา เราต้องเรียนรู้จักที่จะพูดบวก อย่าพูดว่าแย่แล้ว ตายแน่นอน ไปไม่รอด ใครๆก็ไม่รอดฉันก็อีกเป็นคนหนึ่งที่ไม่รอด ทันทีที่เราพูดทางลบ ความคิด ร่างกาย จิตใจของเราก็จะอ่อนละเหี่ย วันนี้ให้เราได้ลุกขึ้นที่จะกล้าพูด กล้าคิดกล้าทำให้เราทั้งหลายยืนขึ้น
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามคำเทศนาอย่างตลอดมา ทางคริสตจักรได้มีคำเทศนาย้อนหลังที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Romyen Church ดอท โอ อาร์ จี หรือสามารถรับชมการเทศนาในการถ่ายทอดสดผ่านบนเว็บไซต์ในรูปแบบวิดีโอสตรีมมิ่งเริ่ม สิบโมงเช้าของทุกวันอาทิตย์ค่ะ